อังกฤษมีการปรับเวลาตามความมืดแล้วก็ตามความสว่างของแต่ละฤดูค่ะ โดยใช้ระบบ Daylight Saving Time จะมีการปรับนาฬิกาขึ้นหรือว่าลง หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของแสงแดดในแต่ละช่วงของปี เริ่มต้นที่ใบไม้ผลิหรือว่าสปริงในเดือนมีนาคม อังกฤษจะปรับเวลาไปข้างหน้า หนึ่ง ชั่วโมง พระอาทิตย์จะเริ่มขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ในตอนเช้าประมาณ หกโมงเช้า แล้วก็ตกช้าลงประมาณ หกโมงเย็นถึง สองทุ่ม ช่วงฤดูร้อนในอังกฤษก็คือช่วงเวลาที่มีแสงแดดนานที่สุดในปี พระอาทิตย์อาจจะขึ้นเร็วตีสี่ครึ่งนี้คือสว่าง สว่างมากๆเลยนะคะ กว่าจะตกอีกทีก็ประมาณ สามทุ่มหรือว่าดึกกว่านั้น ไม่รู้ตัวเลยว่ามืดแล้ว ฤดูที่สามก็คือฤดูใบไม้ร่วง ปลายเดือนตุลาคม อังกฤษจะปรับนาฬิกากลับไป หนึ่ง ชั่วโมง พระอาทิตย์เริ่มขึ้นช้าลงเรื่อยๆ ประมาณ เจ็ดแปด โมง ฟ้าถึงจะสว่างนะคะ แล้วก็ตกเร็วขึ้นเรื่อยๆ ก็คือช่วงบ่าย สี่โมงครึ่งอย่างเงี้ย ก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ อย่างหน้าร้อนเนี่ยเราก็จะต่างกันแค่ หก ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวเวลาจะต่างกันประมาณ เจ็ด ชั่วโมง ระบบการปรับเวลานี้ก็ช่วยให้คนที่อังกฤษนะคะ สามารถใช้ประโยชน์จากแสงธรรมชาติได้มากขึ้น ในช่วงฤดูร้อนแล้วก็ประหยัดพลังงานในช่วงฤดูหนาวนั่นเองค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่อากาศหนาวที่สุดของปี โดยอุณหภูมิในฤดูหนาวมักจะอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงเจ็ด องศา แต่ว่าบางพื้นที่อาจจะลดต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ตอนเหนือแล้วก็ภูเขาค่ะ ในช่วงหน้าหนาวอาจจะมีหิมะตกในบางพื้นที่ อย่างเมืองที่หม่อมอยู่บางปีตก บางปีก็ไม่ตกนะคะ กลางวันจะสั้นลงทำให้มืดเร็วขึ้น ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวเย็น ฤดูหนาวในอังกฤษก็เป็นช่วงที่มีบรรยากาศของเทศกาลต่างๆ เช่นคริสต์มาส ปีใหม่ ซึ่งทำให้เมืองต่างๆ ประดับไฟอย่างสวยงาม แล้วก็มีตลาดคริสต์มาสที่มีเสน่ห์นั่นเองค่ะ คริสต์มาสก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข เป็นเวลาของครอบครัวที่ทุกคนจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ทานอาหารเล่นเกม ก็เลยทำให้บรรยากาศของช่วงหน้าหนาวหดหู่จนเกินไป แล้วก็หลังจากคริสต์มาสกลางวันก็จะเริ่มนานกว่ากลางคืน ก็จะทำให้เรารู้สึกใจชื้นและก็รู้สึกสดใสมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ หน้าหนาวเป็นช่วงที่วันสั้นที่สุดแล้วก็คืนยาวที่สุดในช่วงเดือนธันวาคม พระอาทิตย์อาจจะขึ้นประมาณ แปดโมงเช้าแล้วก็ตกเร็วค่ะ ประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง สี่โมงนี่ก็มืดแล้ว ในเรื่องของการแต่งตัวในหน้าหนาวที่ประเทศอังกฤษต้องเน้นในเรื่องของความอบอุ่น แล้วก็ป้องกันความหนาวจากลมแล้วก็ฝนค่ะ แล้วก็จะมีฝนตกบ่อย เวลามาประเทศอังกฤษจะต้องแต่งตัวยังไงหรือว่าเตรียมตัวอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเสื้อกันหนาว ต้องเลือกเสื้อกันหนาวที่มีฉนวนกันความร้อนค่ะ สองก็คือเสื้อชั้นในความร้อน อันนี้ผมเพิ่งมารู้จักตอนที่มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษก็จะเป็นแบบ thermo ก็คือเราจะต้องใส่หลาย layer นั่นเสื้อกันฝนค่ะ หรือว่าเสื้อกันลมก็ควรจะเป็นแจ็คเก็ตกันฝน หรือว่าเสื้อโค้ทที่กันน้ำได้ดี ผ้าพันคอหมวกถุงมืออุปกรณ์เสริมเหล่านี้ก็ช่วยป้องกันลมหนาวได้ค่ะ กางเกงก็เลือกกางเกงที่มีผ้าหนา เช่นกางเกงผ้าวูลรองเท้าที่มีคุณสมบัติกันน้ำแล้วก็ฝุ่น เช่นรองเท้าบูทหรือว่าบูทกันน้ำก็จะช่วยป้องกันความชื้นแล้วก็ความหนาวของเท้าได้นะคะ ถุงเท้าก็ต้องหนาเป็นพิเศษ การแต่งตัวในลักษณะนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยทนต่อสภาพความหนาวเย็นแล้วก็เปียกชื้นของอากาศอังกฤษได้นั่นเอง